นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ถาม เหตุสังคหะ คำว่าเหตุหมายความว่าอย่างไร และผลที่เกิดจากเหตุนั้นได้แก่อะไร ตอบคำว่าเหตุหมายความว่าเป็นธรรมที่ให้ผลเกิดขึ้น และให้ผลธรรมนั้นตั้งมั่นในอารมณ์ และให้เจริญขึ้นได้ ผลที่เกิดจากเหตุนั้นได้แก่ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง อัพยากตะบ้าง ถามให้แสดงการจำแนกสเหตุกจิตโดยเหตุ ตอบการจำแนกสเหตุกจิตโดยเหตุในสเหตุกจิต เจ็ดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งร้อยสาม นั้น เอกเหตุกจิต จิตที่มีเหตุหนึ่งมีสองดวงคือโมหะมูลจิตสอง มีเหตุหนึ่งคือโมหะเหตุ ทวิเหตุกจิต จิตที่มีเหตุสองมียี่สิบสองดวงคือโลภมูลจิตแปด มีเหตุสองคือโลภะเหตุโมหะเหตุ โทสะมูลจิตสองมีเหตุสองคือโทสะเหตุโมหะเหตุ ญาณวิปยุตตจิตสิบสองมีเหตุสองคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุ ติเหตุกจิต จิตที่มีเหตุสามมีสี่สิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเก้าดวงคือ กามาวจรญาณสัมปยุตตจิตสิบสอง มหคตจิตยี่สิบเจ็ด โลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ มีเหตุสามคืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ ถามเมื่อจำแนกจิตโดยเหตุหกแล้วมีแต่อเหตุกจิต เอกเหตุกจิต ทวิเหตุกจิต ติเหตุกจิต ส่วนจตุเหตุกจิต ปัญจเหตุกจิต ฉเหตุกจิตนั้นไม่มี ที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด ตอบการที่จตุเหตุกจิต ปัญจเหตุกจิต ฉเหตุกจิตไม่มีนั้น เพราะอกุศลเหตุมีเพียงสาม กุศลเหตุและอัพยากตเหตุก็มีเพียงสาม ธรรมดาอกุศลเหตุกับกุศลเหตุ หรือกับพยาหรืออัพยากตเหตุนั้น เกิดขึ้นพร้อมกันในจิตดวงเดียวกันไม่ได้ ฉะนั้นจตุเหตุกจิต ปัญจเหตุกจิต ฉเหตุกจิตจึงไม่มี ถามให้แสดงอกุศล ให้แสดงจำนวนอกุศลเหตุ กุศลเหตุและกิริยาเหตุโดยพิสดารและให้จำแนกเหตุเหล่านั้นมาให้ชัดด้วย อกุศลเหตุมียี่สิบสองคือโลภะเหตุมีแปดที่ในโลภะมูลจิตแปด โทสะเหตุมีสองที่ในโทสะมูลจิตสอง โมหะเหตุมีสิบสองที่ในอกุศลจิตสิบสอง กุศลเหตุมีร้อยเจ็ดคืออโลภะเหตุมีสามสิบเจ็ดที่ในมหากุศลจิตแปด มหาคตกุศลจิตเก้า มรรคจิตยี่ สิบ อโทสเหตุมี สามสิบเจ็ด ที่ในมหากุศลจิตแปด มหคตกุศลจิตเก้า มัคคจิตยี่สิบ อโมหเหตุมี สามสิบสาม ที่ในมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ มหคตกุศลจิตเก้า มัคคจิตยี่สิบ กิริยาเหตุมี สี่สิบเจ็ด คือ อโลภะเหตุมี สิบเจ็ด ที่ในมหากิริยาจิตแปด มหคตกิริยาจิตเก้า อโทสเหตุมี สิบเจ็ด ที่ในมหากิริยาจิตแปด มหคตกิริยาจิตเก้า อโมหเหตุมี สิบสาม ที่ในมหากิริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ มหคตกิริยาจิตเก้า